ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อวอ Channel นะครับ เที่ยวไปตามใจเรานะครับ โอเค วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากที่ไปเที่ยวไกลๆนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนมาเที่ยวใกล้ๆบ้านบ้างนะครับผม วันนี้เป็นวันเสาร์ก็เลยหานั่งจิบกาแฟที่ร้าน หนึ่งห้าสี่ นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็นั่งชมบรรยากาศด้านนอกสักพักหนึ่งพร้อมกับ นี่นะครับ ผู้ต้อนรับเนี่ย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะครับผม เอามาดูกันนะครับว่าเส้นทางที่จะไปที่ร้านนะครับ ที่ร้านหนึ่งห้าสี่นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาที่แผนที่เนาะ นี่นะครับ เข้ามาที่แผนที่ Google นะครับ search ด้วยชื่อ หนึ่งห้าสี่ Third Place Coffee นะครับ นี่ก็จะเจอชื่อร้านตามนี้นะครับ หนึ่งห้าสี่ Third Place Coffee นะครับผม โอเค แล้วเราก็เข้าไปที่ในแผนที่นะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าหาเป็นร้านที่มาหาง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าขอให้ search ตรงที่โรงเรียนเทศบาลวัดกลางนะครับ จังหวัดขอนแก่นไว้ก่อนเนาะ แล้วก็จะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยครับผม นี่ไง อันนี้ร้านเนี่ยหมุดสีแดงๆเนี่ยฮะ และตัวเขียวๆเนี่ยก็คือโรงเรียนวัดกลางนะครับผม นี่ไง ซึ่งจาก อันนี้ถนนถนนหน้าโรงเรียนวัดกลางนะครับ มันก็จะมีเขียนว่าเป็นอ่าซอยนะครับผม เป็นซอยเหล่านาดีห้ากับเหล่านาดีเจ็ดนะครับ นี่นะครับ อันนี้เหล่านาดีห้า อันนี้เหล่านาดีเจ็ดนะครับ ถ้ามาเข้าเข้าไปจากเหล่านาดีห้าก็คือตรงเข้าไปเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะเจอร้านกาแฟนะครับ แต่ถ้ามาที่ซอยเจ็ดเหล่านาดีเจ็ดนะครับ ก็ตรงเข้าไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ เนี่ยใกล้ๆเลย ใกล้ๆหน้าโรงเรียนเลย แค่เข้าซอยไปอีกขยักหนึ่งแค่นั้นเอง อ้วนปุ๊กลุกเลย เมียวเมียวเมียว เอาเมกาโน่เย็นนะครับ
มันมีสามระดับเข้มกลางอ่อนพี่ชอบแบบไหน
เอากลางกลางก็ได้ครับเอาหวานน้อยนะครับผม
กลาง ได้ค่ะ
ครับผม
หนูไม่คิดตังค์นะหนูเอาให้
ครับเจ้าโอ้ครับผมเอามีอะไรแนะนำร้านบ้างครับผม
อ๋อเมนู signature ของร้านเราก็จะมีมัทฉะพรีเมียมค่ะที่สั่งตรงมาจากอ่าอุ้ยเป็นความลับดีกว่า
โอเค ใช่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 ครับอันนี้ต้องมาลองด้วยตัวเองนะครับผมครับผมแนะนำได้แต่ว่าเมนูอะไรนะครับแต่ว่ามาลองด้วยตัวเอง โอ้แต่ดูในรายการนี้ก็มีเมนูน่าสนใจเยอะนะครับแต่ว่าพอดี ผมมาตอนนี้ง่วงก็เลยขอกินกาแฟก่อน นี่ครับผมกลุ่มโซดาก็เยอะนะครับผม ของทานเล่นก็มีนะครับ
ก็จะมีเบเกอรี่มีขนม
โอเคเมื่อกี้ผมเห็นเบเกอรี่เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ นี่ครับผม ก็บีบานอฟฟี่นะครับผมแอปเปิลชีสเค้กนะครับผมบลูเบอร์รี่ครีมชีสเค้ก อันนี้ไม่ได้เก่งภาษาแล้วครับแต่พอดีเขามีเขียนภาษาไทยกำกับไว้ครับผม <laughs> ที่อ่านคล่องๆนี้แลดูเหมือนเก่งภาษานะครับผม <laughs> ถ้าน้องเขาเอาภาษาไทยออกนี่ก็จบเลย <laughs> วันนี้ก็มาตามเพื่อนแนะนำมาเที่ยวที่ร้านกาแฟนะครับเพราะเป็นวันหยุดวันเสาร์นะครับผมเดี๋ยวให้ดูพิบๆครับผมแวบ <laughs> ครับผม มีหลายมุมให้เลือกนั่งนะครับผมนอกจากด้านล่างที่เป็นพื้นที่ระดับแล้วก็มีเล่นระดับขึ้นมาด้านบนให้ลูกค้าได้นั่งด้วยนะครับนี่ครับผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน โอเคครับผม เนี่ยครับเล่นระดับขึ้นมานะครับแล้วก็ด้านในก็มีที่นั่งอีกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่ครับผม ข้างในนี้ก็มีที่นั่งด้วยนะครับ กับวันนี้ก็สั่งอเมริกาโน่นะครับมาลองดูนะครับ โอเคใช้ได้เลยครับจะมีออกหวานอมเปรี้ยวนิดๆด้วยนะครับผมกินแล้วสดชื่นนะ อันนี้ชิง ชิงมาร้านแต่ช่วงเช้าก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวช่วงสายก็คนก็จะเต็มนะครับเราก็รีบมามาก่อนเดี๋ยวจะไม่มีที่ถ่ายนะครับผมเพราะตอนนี้จริงๆข้างนอกลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับผมครับแล้วก็ถือว่าเป็นร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองขอนแก่นเลยนะครับ การเดินทางสะดวก เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการสถานที่ที่สงบนะครับเพื่อนั่งพักผ่อนนะครับ โดยพื้นที่เน้นไปทางนั่งภายในร้านนะครับเป็นส่วนใหญ่ บริเวณร้านมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับ อากาศเย็นสบาย โดยภายในร้านมีการแบ่งเป็นหลายโซนนะครับ แล้วก็มีการเล่นระดับพื้น ร้านนี้นะครับเรียกว่าเหมาะมากนะครับสำหรับหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงนะครับ รอบบริเวณมีที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ขอขอบคุณทางร้านนะครับ ที่อนุญาตให้เข้าไปรีวิวในครั้งนี้นะครับ